แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก RYOBI RX ยี่สิบ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ยี่สิบ ก็ body เป็นอลูมิเนียมนะฮะ spool ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นเป็นอลลอยนะครับอลลอยก็คืออลูมิเนียมนะครับผม ตัวนี้ Made in Japan นะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นนะฮะ สภาพ spool ก็มีคราบ นะฮะ มีคราบคราบเกลือบ้างอะไรบ้าง พวกนี้ นะครับ อันนี้เป็นคลิกเสียง นะครับ รอก หมุนลื่นมากนะฮะ แขนเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับผมพับแขนตรงนี้ นะฮะ พับแขนได้ปกติเลยนะครับ นะ ตัวนี้ความจุสายอยู่ประมาณสักเอ่อสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบเมตร นะ มาดูด้านใน spool นี่นะครับ คลิกเสียงจะเป็นพลาสติกนะครับ แกน spool ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็จะให้เสียงที่ดังนะพลาสติกนะครับ เห็นไหม แล้วก็มันจะมีตำหนิเอ่อเป็นพวกคราบสนิม อยู่ตรง ตรงชุดนี้ นี่นะครับ ตรงชุดนี้ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ นี่คือคราบสนิมนะครับเปิดหน้ารอกนะครับ ปกติเลย นะครับ หมุนลื่น หมุนเดินหน้าก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวการตีกลับมันยังเป็นแบบกระเดื่องนะฮะ มันก็จะไปทำ แบบให้มันเกิดเสียงแป๊ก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 แบบนี้ นะครับ รอกก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เอาไปเล่นพวกหน้าดินได้นะครับ ลงทะเลก็ได้นะครับนะสำหรับแบบงานหน้าดินนะ พวกนี้นะฮะ นะครับ สภาพก็โอเคนะ โดยรวมถือว่าสวยอยู่นะครับ ริ้วรอยก็น้อยนะครับ สปูนก็ยังไม่มีคราบพวกคราบเกลือคราบน้ำทะเลเท่าไหร่ นะครับผม